เกิดเรื่องอะไรขึ้น หลังใบหม่อนกิตติยาแฟนสาวแจ็คแฟนฉันประกาศเลิกราฝ่ายชายกลางไอจี ทำเอาแฟนๆช็อกกันทั้งโซเชียล ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่รักของวงการบันเทิงที่มักจะออกมาแจกโมเมนต์หวานๆลงบนโซเชียลสำหรับคู่ของ แจ็คแฟนฉันและนางเอกสาวใบหม่อนกิตติยาที่ได้ควงแขนพาไปไหว้คุณแม่ของกันและกันอีกด้วย ต่อมาทำเอาเฮสนั่นเมื่อแจ็คได้ขอใบหม่อนแต่งงานในวันเกิดของเธอท่ามกลางเพื่อนๆ คนในวงการร่วมสมทบการเซอร์ไพรส์ในครั้งนี้ พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่าใบหม่อนวันเกิดหนูวันนี้ พี่ขอจองหนูนะครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอให้น่ารักแบบนี้ตลอดไปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม หกหก ทางด้านใบหม่อนก็ได้โพสต์ตอบตกลงไว้ว่า I said yes วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม วันเกิดปีนี้มีความสุขมาก ขอบพระคุณทุกๆคนที่ร่วมเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ ทุกคนน่ารักมากๆค่ะ ขอบคุณพี่แจ็คคนดีของหนูตั้งแต่เจอพี่หนูมีความสุขทุกวันรักนะคะ ใบหม่อนประกาศเลิก แจ็คแฟนฉันล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับทั้งคู่ เพราะทางใบหม่อน ได้ออกมาโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมที่ช็อกขั้นสุด โดยเธอได้ระบุข้อความไว้ว่าเราสองคน ตัดสินใจขอจบความสัมพันธ์กันแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจและติดตามมาตลอดค่ะ แอทแจ็คฟันชาน อีกทั้งทางด้านแจ็คก็ได้โพสต์สตอรี่เป็นภาพสีดำพร้อมใส่เพลง ยิ้มทั้งน้ำตาของบิวกิ้นพุทธิพงศ์ ด้วยเช่นเดียวกัน ต่อมาใบหม่อนก็ได้ทำการลบสตอรี่ประกาศเลิกดังกล่าวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาเป็นว่าทั้งคู่อาจจะแค่งอนกันเฉยๆก็เป็นได้ต้องรอฟังจากปากทั้งใบหม่อนและแจ็ค กันอีกครั้งหนึ่ง